โอเค สวัสดีครับ Touring Maker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition TV Show ขอส่งผลงานล่าสุดไปอีกหนึ่งลำ คิววันนี้เป็นคิวของพี่ใหญ่แห่งวงการ Touring Adventure นี่ต้องเจอคันนี้ครับ เป็นตัวจบของสาย Touring Adventure อ๋อแต่จริงๆแล้วมันมีจบกว่านะครับ มีปีใหม่มาจบกว่านั่นเอง ตัวนี้เป็น BMW R1250 Triple Black นี่เลยที่ใครๆหลายคนใฝ่ฝันที่จะครอบครองเขานั่นเอง ดูเต็มๆลำก่อน เรียกว่าเป็นตัวจบ นี่ของการเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์แบบสไตล์ Touring Adventure นี่ดูเต็มๆลำก่อน สำหรับคันนี้นะครับเป็นของหนุ่มหล่อ จากประเทศสุขุมวิท นะครับ ส่งมาจัดแต่ง ใส่ชุดปี๊บ ชุดแต่งชุดไฟสปอตไลท์ นี่แบบครบๆเลยทีเดียว ดูรอบๆคันกันก่อน ปี๊บบนลูกค้าเลือกใช้เป็นตัว 58 ลิตร ถือว่าเป็นตัวจบตัวใหญ่สุดของ GIVI Italy เขาเลย Crash Bar TOURATECH แบรนด์นี้ไม่มีผิดหวังนะครับ จริงๆแล้วลูกค้ามีปี๊บของ TOURATECH อยู่ด้วยปี๊บข้างไม่ได้เอามานะครับ โอเค เรามาลงรายละเอียดกันนิดนึงสำหรับคันนี้จะใส่อะไรกันเข้าไปบ้างนะครับ ไล่เรียงกันหน่อยพี่ เจมส์ ชุดไฟก่อนในเมื่อมี crash bar นี่ครับ ในเมื่อมี crash bar ก็จำเป็นที่จะต้องมีชุดไฟสปอตไลท์นี่เดี๋ยวแบบนี้นะครับปึ๊บ โอเคนะครับในส่วนของชุดไฟสปอตไลท์นะครับลูกค้าเลือกใช้เป็นตัวของ Denali นะครับรุ่นนี้เป็นรหัส D7 นะครับ Denali D7 เข้ามาดูใกล้ๆนะครับตัว Denali D7 นะครับตัว body เขาจะใหญ่สุดนะครับในตระกูล <clears throat> ในบรรดาของชุดไฟ Denali ทั้งหมดแล้วตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุดที่เราแนะนำให้ติดตั้งก็คือบริเวณนี้นั่นเอง นี่ครับ สวยงามเลยทีเดียวนี่เลยนะครับชุดไฟ Denali นะครับจริงๆแล้วชุดไฟสปอตไลท์หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่จะใส่เพิ่มเติมให้กับเจ้า BMW R1250 เนี่ยแนะนำมากๆว่าต้องใส่ CAN bus นะครับหรือ CAN Smart นะครับสำหรับคันนี้เลือกใช้เป็นยี่ห้อ ezCAN นะครับติดตั้งให้เรียบร้อยตัว ezCAN เราจะซ่อนไว้บริเวณ ใต้เบาะคนซ้อนนะครับซ่อนไว้ให้อยู่ใต้เบาะคนซ้อนนะครับเดินสายเก็บงานใส่สายถักกันความร้อนให้อย่างดีนะครับและตัว ezCAN เนี่ย นะครับเขาจะ เรียกว่าเป็นระบบปฏิบัติการร่วมนะครับใช้งานร่วมกันกับระบบการสั่งการของตัว BMW นะครับเจ้า rolling stick rolling เจ้าวงล้อตัวนี้ครับ จะทำหน้าที่เป็นตัวควบคุมไฟสปอตไลท์และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เราใส่เพิ่มเข้าไปนั่นเองเดี๋ยวเรามาลองดูแสงกันอ่ะติดตั้งแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับชุดอิเล็กทรอนิกส์ชุดที่ 2 ที่ลูกค้าเลือกใช้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวกล้องหน้ากล้องหลัง นะครับกล้องหน้ากล้องหลังตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับของ Mio นะครับเป็นรุ่นรหัส M820WD นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเวอร์ชันปี 2023-24 เลยทีเดียวนะครับสวิตช์ของ Mio หน้าตาอาจจะดูเหมือนเดิมกับรุ่นเก่านะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนักนะครับแต่ตัวที่ถือว่าเปลี่ยนแปลงหน่อยเปลี่ยนแปลงเยอะหน่อยก็คือจะเป็นเรื่องของตัว กล่อง control นะครับซึ่งตัวชุดกล่อง control ของ MiVue M7 M820WD เนี่ยเราก็ซ่อนไว้ให้ใต้เบาะนั่งคนซ้อนเหมือนกันตำแหน่งเดียวใกล้ๆเคียงกับตัว control ของ ezCAN เหมือนกันเลยนะครับนี่ฮะ โอเคตัวกล้องนี้นะครับเป็นกล้องหน้ากล้องหลังบันทึกเหตุการณ์นะครับแล้วก็มีฟังก์ชันพิเศษ สามารถดูผ่านแอปพลิเคชันของ Mio ได้นะครับแค่ดาวน์โหลด Mio MiVue Pro เข้าไปนะครับสังเกตว่าตัวชุดกล้องของ Mio MiVue เนี่ยเขาจะไม่มีจอนะครับจะมีแค่สวิตช์แล้วก็กล้องหน้ากล้องหลังและกล่อง control ที่ซ่อนไว้นะครับเวลาเราจะดูภาพก็เข้าไปโหลดภาพแล้วก็ดูแบบ real time ได้ด้วยนะครับดูผ่านแอปพลิเคชันนั่นเองนะครับสิ่งสำคัญที่ Mio ปรับปรุงให้ใหม่ก็คือจะเป็นเรื่องของโวลต์แบตเตอรี่นะครับเมื่อเรา เข้าแอปพลิเคชันแล้วเนี่ยเราสามารถดูสุขภาพแบตเตอรี่ของเราได้ด้วยนะครับตัว Mio จะบอกด้วยว่าณตอนนั้นเนี่ยแบตเตอรี่ของเราเนี่ยโวลต์อยู่ที่เท่าไหร่ เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นจะมีฟังก์ชันเพิ่มมาให้ก็จะเป็นฟังก์ชัน parking นะครับที่สามารถที่จะ ป้องกันรถที่รักของเราได้นั่นเองนี่ฮะ โอเค Crash Bar TOURATECH ชุดบนชุดล่างติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ตีนเป็ดนะครับเป็นงานของ SRC ตรงรุ่นเขาเลย นะครับ โอเคในส่วนของอุปกรณ์เพิ่มเติมด้านนี้ครับคุณเจ มีอะไรไหมน่าจะหมดนะครับในส่วนของชุดอุปกรณ์เพิ่มเติมทีนี้มาที่พระเอกของงานก็คือชุดปี๊บอลูมิเนียมชุดปี๊บอลูมิเนียมตัวนี้เป็นของ GIVI นะครับรหัสของเขาก็คือ OBKN 58B นะครับ Black นะครับ Black Edition นะครับติดตั้งเบาะพิงแท้ๆของ GIVI เรียบร้อย 2 ชิ้นแบบนี้ตรงรุ่นของ OBK 50 OBKN 58เขาเลยนะครับสามารถจัดใส่หมวกกันน็อกได้2ใบ <coughs> กดล็อกครับ กุญแจเนี่ยที่ทาง GIVI ให้มาจะเป็นกุญแจ2ดอกแบบนี้ นะครับเสาะร่องหนาๆเลยนะครับอิตาลีสเปค แล้วก็ตัวฝาปิดกันน้ำตัวนี้นะครับถือเป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่ให้มาด้วยสำหรับกล่องอิตาลีสเปค นะครับปี๊บอิตาลีสเปคต้องใช้คำนี้นะครับไขกุญแจครับ กดล็อกครับ กดสลับครับ ดึงสลักก่อนเปิดฝานี่ครับ ภายในสำหรับ GIVI Italy นะครับจะไม่มี inner นั้นด้วยนะไม่มี inner นะ ภายในก็จะดิบๆแบบนี้เลยแต่เขาจะให้แผ่นรองกันกระแทกมาแบบนี้ แผ่นรองกันกระแทกให้มาด้วยเลยเป็นยางโฟมนะ ดูด้านในนิดนึงเห็นไหม ประมาณนี้งานดิบๆไม่มี inner นั้นเพื่อนนะโอเค ปึ๊บปิดครับ ปิดฝาลงนะครับตัวล็อกเกี่ยวลงมานะครับ แล้วก็ล็อกปี๊บ เอากุญแจออกกดฝาปิดแบบนี้ได้เลยนะครับ ในกรณีที่เราต้องการเอาตัวปี๊บออกจากตัวรถนะครับไขกุญแจ ตำแหน่งเดียวกันนี่แหละนะครับดึงสลักออก แต่เราต้องไขกุญแจปลดล็อกก่อนนะเสร็จแล้วดึงสลักครับ ปึ๊บนี่นะครับแล้วก็ยกปี๊บขึ้นนิดเดียวยกขึ้นนิดเดียวจริงๆให้เขาหลุดจากตัวชุดล็อกของเขานะครับแล้วก็ดึงถอยหลังตรงๆแบบนี้ สามารถที่จะหิ้วปี๊บเป็น เขาเรียกอะไรหิ้วเป็น ปี๊บข้างนะครับหิ้วแบบนี้ได้เลย นะครับนี่ฮะ สิ่งสำคัญเข้าไปใกล้นะครับชุดปี๊บชุดนี้นะครับจู่ๆเราจะเอาไปยึดอยู่บน rack ของ BMW ตัวนี้ นะครับหรือ rack ของตัว rack ท้ายนะครับ ตัวนี้จะเป็นงานของ TOURATECH นะครับเป็นชุดบนของ TOURATECH แล้วก็ rack ท้ายจะเป็นงานสเตนเลสแบบนี้จู่ๆเราจะเอาตัวปี๊บเนี่ยไปวางเลยไม่ได้ ต้องอาศัยชุดถาด plate นะครับสำหรับคันนี้สั่งทำเป็นพิเศษนะครับสั่งทำเป็นชุดถาด plate ของ Panther นะครับเราทำให้ตรงรุ่นนะครับให้กับเจ้าตัว BMW R1250 ตัวนี้เลยพร้อมกับชุดล็อก monokey แข็งแรงแข็งแรงแบบนี้ นี่ฮะ ชุดล็อก monokey แข็งแรงแบบนี้เลย โอเคแล้วก็ที่สำคัญคือเขารับน้ำทำมาเพื่อรับน้ำหนักโดยเฉพาะจะไม่มีการสั่นและแกว่งนะเพราะว่าปี๊บนี่มีน้ำหนักประมาณ ตัวปี๊บเนี่ยประมาณ 6-7 กิโลแล้วนะครับยังไม่ได้ใส่ของเลย วางครับ ปึ๊บ ใส่ ด้านนี้ครับพี่เจดูด้านนี้ก่อน ด้านนี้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 ด้านใจเย็นใจเย็น <laughs> มือใหม่มือใหม่ ใส่ชุดล็อก เข้าไปที่เดือยสลับ แบบนี้ ชึบนี่ฮะ ตรวจสอบให้ดีก่อนว่าเขาเข้าครบแล้วแล้วดึงกดปี๊บตัวกดตัวปี๊บลง นะครับให้ดังแจ๊ก นี่ครับถือว่าเข้าล็อกเข้าระบบแต่ถ้ารถไม่ได้ตั้งขาตั้งคู่ก็จะ วางง่ายกว่านี้นั่นเองครับในส่วนของชุดล็อก นะครับจะทำงานร่วมกันกับตัวฝาปี๊บนะครับกดล็อก ปิดกุญแจเรียบร้อยสังเกตดูด้านล่าง นะครับ ชุดล็อกตัวนี้นะครับชุดถาดชุด plate นะครับมีชุดค้ำแข็งแรงอย่างดีนะครับแล้วก็ตำแหน่งที่เราติดตั้งกล้องให้กับกล้องหลังให้กับคันนี้เนี่ยเราติดตั้งให้บริเวณนี้เลยถือว่าชัดเจนที่สุด โอเค อ่ะ ด้านนี้ครับยืนด้านนี้ยืนด้านนี้ สนนราคานะครับชุดนี้ทั้งเซ็ตนะครับสำหรับรายการสินค้าที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ราคาไว้เป็น list รายการแต่ละรายการไว้ให้ด้วยนะครับแล้วก็ทำรวมเป็นเซ็ต full set ให้เลยว่าสำหรับการแต่งออกมาลักษณะนี้นะครับชุดแต่งประมาณนี้นะครับใช้งบประมาณทั้งหมดเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวใส่ราคาไว้ให้ใต้คลิปนี้ด้วยครับขอบคุณเพื่อนๆที่อุดหนุนสินค้าขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมมีอะไรเดี๋ยวเราอัปเดตกันอีกทีวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ